ก็ วันนี้แบบ อืม อยากจะให้แบบ ให้ท่านผู้ฟังได้หลาย ๆคน
ไม่เป็นไร เราทดลองออกอากาศ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันแรก
เมื่อก่อนนี้เราแบบปิดหน้าปิดตาเนาะ อยู่ในห้องมืด
ใช่ค่ะ
ๆ เลยนะ ตอนนี้เรามา
ใช่ค่ะ
สู่แสงสว่างแล้ว <chuckles>
ก็ต้องบอกว่า เดี๋ยววนกลับมาเรื่องลอยกระทงหน่อย ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ จะเริ่มวันที่ สิบสาม
ถึง สิบห้า
ถึง สิบห้า
อ้าว ก็แสดงว่า สิบห้า วันสุดท้าย
สิบห้า วันสุดท้าย
อืม โอเค งั้นผมจดถูกแล้วนะครับ
แต่ของสุโขทัยอะเขามีถึงวันที่ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ใช่ไหม
สิบเจ็ด แปดถึงสิบเจ็ด
อืม อ๋อ เหรอ
เขาเยอะหน่อยหนึ่ง เขา ล เขา เขา
โอ้ แต่เป็น คือ
มรดกโลก
ไม่มีอะไรใหญ่ที่สุดเท่าสุโขทัยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องลอยกระทงนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องต้องไปที่นั่น
แล้วก็มีกระทงสายที่จังหวัดตาก
ใช
โอ้ สว่ยมาก
อันนี้สวยจริง ไปมาแล้วค่ะ ไปปีก่อนนู้นสวยมากค่ะท่านผู้ฟัง
ผม ผมต้อง หอบลูกหอบภรรยานะครับ ไปถึงจังหวัดตากนะครับเนาะ ไปถึงก็ประมาณสัก หกโมงเย็น หรือ ทุ่มหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์ทอแสงนะครับ ตกที่บริเวณริมน้ำปิงครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเห็นนะครับเนาะ กระทงเนี่ยก็จะเริ่มลอยกันตั้งแต่ประมาณสักทุ่มหรือ สองทุ่ม
ค่ะ
นะครับ ออกมาเป็นสาย ๆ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 เลยนะค่รับเนาะ
ใช
ของที่สุโขทัยนี่ก็เหมือนกัน เอ่อ งานเผาเทียนเล่นไฟนะครับ ลอยกระทง
โอ้โฮจะบอกว่าพลุ
เยอะมาก
พะเนียง ตกใจมากวันสุดท้ายแบบเขาจุดแบบ โอ้โฮ เป็นล้าน ๆ เขาเรียกว่าล้าน ๆ ดอกอะ
เม็ด เม็ด
เออ เป็นล้าน ๆ เม็ด <chuckles>
เม็ดมัน เม็ดมัน ถ้าล้านดอกนี่คงหมดงบประมาณ <chuckles>
อุ๊ย จริง ๆ มันเยอะแบบ ตู้ม ๆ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  แบบ โอ้ เป็นแบบโอ้โฮวันสุดท้าย
มันไปกระจายต่อ มันไปกระจายต่อ
วันสุดท้ายแบบ โอ้โฮ อลังมากค่ะ แล้วเที่ยงคืนปุ๊บ เขาจุดเลย
ครับแต่มีข้ออันนั้นอีกอันหนึ่งพึงระวังไว้เลยคือที่อับอากาศ
สวยมาก ค่ะ ค่ะ
อ้าว เอ๊ะ ทำไมดีเจจันเอบอกคุยเลยนะครับเนาะ จำได้ไหมครับ คืนฮาโลวีนนะครับ ที่อิแทวอนที่เกาหลีใต้ ที่มีผู้เสียชีวิตผมจำไม่ได้
ไฟไหม้
ไม่ ไม่ ไม่ไฟไหม้แต่ขาดอากาศหายใจแล้วก็ทับกันไง อ่า
อ๋อ ๆ ๆ ที่อัดๆ
ร้อย ร้อยห้าสิบเจ็ดรายนะ
ๆ ๆ ๆ กัน
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขเนี่ยขึ้นเป็นร้อยเลยนะครับ ได้หลาย ก็หลายปีแล้ว ก็ฮาโลวีนที่ผ่านมานี่แหละนะครับเนาะ แต่ไม่ใช่ปีนี้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นสถานที่อับอากาศ หมายความว่าบริเวณข้างบ้านเนี่ยซ้ายขวาที่เป็นตึกราบ้านช่องที่เป็นของเก่าของอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วก็บริเวณทางเดินแคบๆไง
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราทางเดินแคบๆคนอยู่เป็นแสนๆคน คนทั่วโลกไปที่อิแทวอนไง ไปเยอะมากเลย
ค่ะ
สุดท้ายขาดอากาศหายใจกัน
ใช่ค่ะ
งานลอยกระทงเราก็เป็นก็เหมือนกันนะครับเนาะ เช่นเราอาจจะขาดอากาศหายใจได้ เช่นมันมีทางเดินแคบๆ ก็เลยว่าอยากจะฝากบอกอปพลพี่น้องกรรมการวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่สุโขทัย หรืออาจจะเป็นที่วัดวาอาราม หรือเป็นที่สถานที่ไหนที่เทศบาล หรือทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้จัดไว้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างงานกระทงสายเนี่ยต้อง เอ่อ เขาทำโมเดลดีมากเลย เขาจะให้คนเนี่ยเข้าได้เป็นแบบช่วงๆ หมายความว่าจะให้เว้นระยะหน่อยนึง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอขายตั๋วปุ๊บแล้วก็เข้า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 เลยอัดอัดอัดกันไป คนก็จะไปแออัดกันอยู่ที่ร้านกระทงร้านขายอะไรปิ้งย่างร้านอาหารต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็อยู่เป็นหมื่นๆคน
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือจะเป็นลมครับ ขาดอากาศหายใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากบอกนะครับ ถ้าเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ใช้วิทยาศาสตร์ครับ เขาใช้เครื่องมือครับ
อือฮึ
เช่นเขาจะตรวจวัดก๊าซพิษ เขาจะตรวจวัดเรื่องของอัตราการไหลของอากาศ ที่อยู่ที่เราเดินอยู่เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเดินไปปุ๊บ ถ้าเกิดการไหลเวียนของอากาศไม่ดี เขาจะให้เราหยุดก่อน
ค่ะ
ยังไม่ต้องเข้า รอก่อน
ค่ะ
คนที่เข้าไปก็อาจจะทิ้งห่างประมาณสัก สาม นาที ห้า นาที เพื่อได้กระจายตัวนะครับของอากาศ
ค่ะ
พัดลมระบายอากาศ เขาก็ต้องเตรียมไว้ ใช่ไหมเห็นไหมครับ
ค่ะ
เขามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เขามีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วย
ใช่ค่ะ
และควบคุมโดยคนนะครับเนาะ แล้วก็มีลักษณะมีเครื่องตรวจวัดนะครับ อยู่เป็นระยะระยะนะครับเนาะ
อือฮึ
แล้วก็มีวิทยุสื่อสารกันว่า
ค่ะ
ตรงนี้เยอะแล้วกระจายกัน
ค่ะ
สังเกตบ้านเราอย่างเช่นงานกาชาดเห็นไหม
ค่ะ
คนเยอะมากเลย ข้างขวานี่อะไรครับเกาลัดนะครับนะข้างซ้ายไอ้ไก่ย่าง
ค่ะ ข้างซ้าย <chuckles>
ไปข้างหน้านี่อะไรฮะ ไอ้ไข่ปิ้ง
แล้วก็มีอะไรนะ ข้างบนมีอะไร
โอ้โห อบตลบอบอวนมาก
ใช่
แล้วก็ต่อไปอีกนิดนึงขายอาหารทะเล
เขา <chuckles> จริง ก็
ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกปิ้ง แล้วคราวนี้กลิ่นควัน แล้วก็ข้างบนมันก็เป็นโดมใช่ไหม
ใช่ค่ะจะบอกว่าข้างบนเป็นโดมใช่ค่ะ
ที่โดมเตี้ ยๆเนี่ยอันตรายมาก เราขาดอากาศหายใจได้นะครับ อีแทวอนนี่คือประสบการณ์ของโลกเลยนะครับ
ค่ะ
ว่ามีการเสียชีวิตได้ อย่างผมไปงานกาชาดเนี่ย ผมก็ต้องเอาภรรยากับลูกผมออกห่างๆเลยอะ
ค่ะ
เดินไปที่แบบไปอีกซอยงั้นทำงั้นไม่ไหว เราก็จะเป็นลมด้วย เราจะขาดอากาศหายใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกผู้จัดด้วยนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพลุไฟก็ดี หรือความแออัดของคนนะครับเนาะ ระบบไหลเวียนอากาศ อยากให้มีการสื่อสารกัน
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยคนเป็นระยะระยะ
ค่ะ
ผมว่าทุกคนให้ความร่วมมือครับ เพราะว่าไม่ได้ปล่อยทีทุก
ค่ะ
สิบห้า นาที อาจจะปล่อยแค่ สาม นาที ห้า นาทีนะครับเนาะ เพื่อลดการจราจรของการเดินนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่คับคั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าหลากหลายประเด็นจริงๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บางทีเราอาจจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอๆอยู่เอ่อไกลตัวหรือแม้กระทั่งบางทีเราก็ไม่ได้นึกถึงหรอกว่ามันอาจจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้
ไกลตัว ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
ก็ประสบการณ์จากต่างประเทศแล้วเรามาบอกกันนะครับเนาะ เขาเรียกว่าภาวะอับอับอากาศ
อืม
นะครับเนาะ แต่บ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นลม แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าที่อับอากาศนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
คือที่ที่แบบมีคนแออัดแล้วส่วนใหญ่ก็คือจะมีก๊าซพิษนะครับ ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซอีกเอ่อคาร์บอนมอนอกไซด์ มันก็จะไปกดทับออกซิเจนที่เราหายใจอยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเราปิ้งไก่เราคั่วเม็ดเกาลัก แล้วก็อยู่ในซอยแคบๆ แล้วคนเป็นหมื่นๆเป็นพันๆคน สุดท้ายไอ้มลพิษเราต่างๆเหล่านี้มันมากดทับอากาศหรือละลายออกซิเจนนะครับในอากาศทำให้ออกซิเจนต่ำกว่า ปกติที่เราหายใจอยู่ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เนี่ยถ้ามันต่ำกว่า
ค่ะ
สิบเก้าจุดห้า ถือว่าอับอากาศแล้วนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดมันมากๆๆๆๆๆขึ้น ทุกคนก็คายคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยการเผาไหม้อะไรต่างๆอยู่นานาอยู่รอบๆด้วย เหลือต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะหมดสติครับ แล้วเราจะไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหน้าถอยหลังได้เลยนะครับ จะมึนเบลอไปเลยครับ ดีเจอดิเรกครับ
อืมเอ๊ะถ้าเราดูเหมือนกับว่าช่วงสงกรานต์เนี่ยช่วงหลังเราจะเห็นใช่ไหมเขาจะมีการแบ่งช่องไว้อยู่ส่วนหนึ่งเนาะแล้วถ้าหากว่าในส่วนของ ในการจัดงาน เอ่อ ลอยกระทง
ครับ
ในเรื่องของเส้นทางในทางเดิน แล้วก็เรามีการจัดตรงนี้อยู่ด้วยเนี่ย มันน่าจะดีไหม แบบเป็นเส้นทาง สมมุติว่ามันเกิดเหตุ เอ่อ คนเป็นลม แล้วเราก็มีช่องทางให้คนวิ่งเพื่อที่จะส่งรถพยาบาล
ครับ
ตรงนี้มันสิ่งที่น่าจะจัดการกันด้วยดีไหมครับ?
จริง ๆ เนี่ย คนที่จัดงานจะต้อง
เขามีรถ
คิดถึงเรื่องนี้ด้วย
อืม
Ambulance
อืม
เขามีรถแต่มันไกลไง
เนาะ ใช่ๆ
สมมุติว่ารถจอดอยู่ที่สวนชมน่าน
ๆ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่คน เอ่อ เป็นลมอยู่ที่เฉลิมขวัญ โอ้ กว่าจะมาถึงยากมากเลย
<chuckles>
และอีกอย่างหนึ่งอะ มันไม่มีใครจัดคิวให้นะครับเนาะ อันนี้คือเรายกตัวอย่างง่าย ๆ นะครับเนาะ แต่อย่างที่ต่างประเทศเนี่ย เขาจะจัดให้เป็นล็อก ๆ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  ไปเลย แต่ให้คนเดินสวนกันได้ แล้วก็ทางเดินเนี่ยขอให้กว้าง เขามีมาตรฐานนะครับ ต้องกว้างเท่าไร แปด เมตร สิบสอง เมตร นะครับเนาะ แล้วก็คนเนี่ยแออัดอยู่ที่ เดี๋ยวนี้เขาใช้ระบบไอ้ Biometric นะครับเนาะ ก็คือดูว่าจำนวนคนเนี่ยในพื้นที่ต่อตารางเมตรเนี่ยมีกี่คน พื้นที่ต่อ ร้อย ตารางเมตรมีกี่คน ถ้าเยอะปุ๊บ เขาให้หยุดก่อนเลย เนี่ยเขา
ค่ะ
ไอ้ระบบ เอ ไอ มันช่วยได้ คือกล้อง ไอ้กล้องวงจรปิดเราเนี่ยครับ มันจะคำนวณได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็มีความปลอดภัยนะครับ เราเสียเงินเสียทองเข้า เข้างานแล้วเนาะ ต้องมีความปลอดภัย เพราะเราก็ไม่อยากเกิดโศกนาฏกรรม
ใช่ค่ะ ก็ในช่วง เราจะมี แปด วิธีในการป้องกันอุบัติเหตุในการลอยกระทงด้วยนะคะวิธีที่
อาครับ
หนึ่ง ก็คือการเลือกลอยกระทงบริเวณท่าน้ำหรือโป๊ะเรือที่มีความแข็งแรง
โอ้ นี่สำคัญเลย
หาก นะคะ หากนั่งเรือควรจะสวมเสื้อชูชีพนะคะ รวม
ไม่แนะนำดีกว่าไปนั่งเรือไปลอยอะ
หาก อ หากได้ไปไง
ถึง ถึงก็ต้องใส่เสื้อชูชีพลอยกระทง <laughs>
ใช่ๆ ก็ต้องขึ้นเรืออย่างมีระเบียบวินัยด้วย ที่อาจจะมีหลายที่แบบ แบบที่อื่นด้วย ไม่ใช่แต่ของบ้านเราอย่างงี้ไง
แต่ไอ้สะพานปลาน่ากลัว เพราะเป็นไม้ตอม่อน้อย
เป็นโป๊ะ
ๆ อะ เป็นโป๊ะอะ ล่มมาแล้วนะ
เปล่าคะ
แล้วโป๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วบ้านเราก็ไม่เคยเขียนไว้เลยนะว่าจุได้กี่คน
<chuckles> ใช่ น้ำหนักเท่าไรอันนี้ก็ต้องระวัง
เออแล้วแล้วตัวก็นิดเดียว บางทีจุได้ สิบสอง คน แต่ตัวเล็กมาก ไปอยู่ในนั้นตั้ง ห้าสิบ คน เพราะว่าถ้าตกแล้วดึงกันจมเลยนะครับ ดีเจอดิเรก ดึงกันจม
ค่ะ
ผมเคยไปสอบสวนการเสียชีวิตพี่กับน้องครับ นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้ครับ จับมือกันแน่นเลยนะครับ นะครับเนาะ ตอนที่เขาเอา เอา ศ เอาร่างขึ้นมาทั้ง สอง คนเนี่ยครับ จับมือกันแน่นเลยพี่กับน้องนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน โป๊ะนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ต้องอย่างที่บอกอะค่ะ ก็ต้องดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
ครับ
และให้เด็กเนี่ยลงไป บอกว่าลงไปลอยกระทง
อย่าอยู่ลำพัง
อย่าอยู่ลำพัง
อย่าอยู่ลำพัง อย่าปล่อยเด็กอยู่เล อยู่ลำพัง
ใช่ค่ะ
นะครับเนาะ
แล้วก็ไม่ให้เด็ก ต้อง ต้องระวังด้วย ไม่ให้เด็กลงไปเก็บ <chuckles>
โอ้
อันนี้ด้วย
โอ้แต่นี่ แต่นี่ห้ามยากนะ
<chuckles> ทุกปีมีนะคะ แล้วก็รวมไปถึงให้บอกสัญญาณจุดพลุก่อนนะคะ ให้ออกห่างจากการที่จะจุดพลุเนี่ยประมาณ สิบ เมตร
ก็หมายความว่า เวลาเขาจะจุดพลุ พิธีจะเปิดก็ดี หรือจะโชว์แสงสีเสียงอะไร
ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งให้ก่อนเนาะต้องเคลียร์คนหน่อย
ต้องแจ้งมีสัญญาณแจ้ง ใช่ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งผมว่าต้องดูลมด้วย เพราะควันที่จุดพลุไปเนี่ยดีเจอดิเรก
โอ้โฮ ค่ะ
ไอ้ ส ไอ้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นี่มันรุนแรงนะครับ ถ้าเข้าตานี่แสบตา โดนผิวหนังนี่แสบผิวหนัง บางคน burn ได้นะครับ ผิวหนังลอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะจุดพลุนอกจากจะเตือนแล้วให้คนอยู่ห่างไกล ต้องดูทิศทางลมด้วย
ใช่ค่ะ
ฝรั่งเวลาเขาจัด หรือญี่ปุ่นเขาจัด เขาจะมีคล้าย ๆ เหมือนไอ้ปลาตะเพียนน่ะ อ่า ที่มัน ปักเสาอยู่อะ ถ้าลมมันไปทางไหน ลมใบไปทองที่ ตรงที่ไม่มีคนเขาถึงจะจุดได้ครับ อา เพราะฉะนั้น เพราะเขาต้องกลัวว่าไอ้กลุ่มควันเนี่ย ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ย มันจะต้องไปตรงนั้น
ค่ะ
นะครับเนาะ
ก็จะมีการห้ามจุดดอกไม้ไฟบริเวณที่ใกล้สายไฟ สถานที่บริการปั๊มน้ำมัน รวมถึงวัตถุไวไฟและแหล่งชุมชนด้วยนะคะ ห้ามนำดอกไม้ไฟที่จุดไฟไม่ติดมาจุดซ้ำ อา ดีมากเลยค่ะเพราะจะ
คือจุดแล้วจุดเลย ถ้าอย่าอย่าพยายามซ้ำมัน
จุดแล้วถ้าไม่ติดก็ ใช่ ไม่ดัดแปลงพลุดอกไม้ไฟที่มีแรงอัดรุนแรงจนถึงการจะเกิด
อืม
ก การระเบิดรุนแรงด้วย
ครับ
นะคะ ควรหลีกเลี่ยงการปล่อยโคมใกล้แหล่งชุมชน และก็ห้ามปล่อยโคมบริเวณรอบสนามบิน หรือในช่วงที่เครื่องบินขึ้นและลง
โอ้โฮ
อันนี้เป็นวิธีการป้องกัน
โคมนี่
อุบัติเหตุ
โคมนี่สำคัญเลย ผมเคยเล่นนะครับเนาะแล้วไปตกสังกะสีที่หลังคาบ้านผม
อะฮะๆค่ะ
แล้วไปเป็นเรือนไม้งั้น โอ้โฮ ผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะ เพราะว่าพอมันขึ้นไปอยู่ได้ไม่นาน
<chuckles>
ลมมันกดลงมา แล้วมันไปตกตกอยู่สังกะสีที่ว่าโคมไฟทางภาคเหนืออะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ที่ไอ้
เขาเรียก
อะไรโคมอะ ที่ว่าอันละ ยี่สิบ บาทอะนะครับ แล้วมันเป็นแท่งใหญ่ ๆ แบบ
เขาเรียก
ไฟมันลุกโชนอยู่บนหลังสังกะสีเลย
ค่ะ
ผมคิดในใจบอก โอ้โฮ ตาย เราจะเผาบ้านตัวเองเสียแล้ว
<chuckles>
นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โคมลอย คล้าย ๆเหมือนงานยี่เป็งอะนะครับโคมลอยอันตรายมากนะครับ
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นโคมลอยค่ะ
อ่ะอันนี้เหลือสามนาทีสุดท้ายให้ปิดท้ายเลยเพลงเดี๋ยวเราไว้สัปดาห์หน้าก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อยากจะทิ้งท้ายอะไรเพิ่มเติมสรุปได้เลยนะฮะสามนาทีสุดท้ายตรงนี้
จะบอกว่าเรื่อง เรื่องการจมน้ำผู้ใหญ่ก็สำคัญนะคะตอนเนี้ย
ครับ
เพราะว่ามันมีช่วงลอยกระทงด้วย
ไหน ๆ ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้วนะครับตอนนี้
อาใช่ค่ะรวมไปนิดหนึ่งนะคะ
กรมควบคุมโรคนะครับ ได้ติดตามตัวเลข เมื่อก่อนเราทำเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ใช่ค่ะ
อ่า วันหนึ่งนะครับ จะมีผู้เสียชีวิตที่เป็นเด็กนะครับเนาะ วันละ สอง รายนะครับ วัน วันละ สอง รายที่จมน้ำตายแต่มีผู้ใหญ่ที่มากกว่า
ค่ะ
สิบห้า ปีจนถึงผู้สูงอายุวันละ แปด ราย
ใช่ค่ะ
ถือว่าสูงมากนะ แสดงว่าวันละ สิบ คนนะครับเนาะ คือ สองต่อแปด เลย สองต่อแปด เลยในการจมน้ำตาย และประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆของโลกที่มีเรื่องของการจมน้ำเสียชีวิตตาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยบาดเจ็บนะ ส่วนใหญ่จะเสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเนาะ ก็เลยว่าวันลอยกระทงเนี่ยอยากให้เป็นวันที่มีความสุขนะครับเนาะ เป็นการลอยที่มีความสุขนะครับ ก็ไม่อยากจะให้มีทุกข์ มี มีโศกนะครับเนาะ แล้วขอให้ความสุขเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ความทุกข์เนี่ยมันไหลลอยไปกับน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ปิดท้ายได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับทั้งดีเจอาจารย์เอนะครับแล้วก็ดีเจเจ้าโอด้วยจากทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สองพิษณุโลกกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มาร่วมให้ข้อมูลกับเราในทุกๆสัปดาห์นะครับแหมวันนี้เนี่ยเรียกว่าความพยายามของเราก็ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขึ้นได้ YouTube ของเราได้หนึ่งช่องทางในในช่วงท้ายรายการ
อ ได้ เดี๋ยวเราต้องไป ไปดูในยูทูบ ใช่ไหมคะต่อไปนี้
เดี๋ยวไปดู YouTube ย้อนหลังได้นะหากว่าใครที่อยากจะดูย้อนหลังนะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของ
ดูย้อนหลังดีกว่า ใช่ค่ะ
รายการของเรานะครับเดี๋ยวก็คงจะเอ่อเรียกว่า เรื่องของระบบมันคงจะ อืม เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันคงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็อยากจะให้มีหลาย ๆ ช่องทางให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
กันด้วยนะครับ วันนี้
ค่ะ
ทางรายการของเราหมดเวลาพอดีเลย ส่งคุณผู้ฟังทานข้าวเที่ยงด้วย วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ